สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสมา สร้างเพจกับเพื่อนนะครับเพื่อนซีนะครับ
ไม่ใช่ดิมันต้องขึ้นเลย
ครับ
มันยังไม่ขึ้นนะ
ก็ ถ่ายทอดสด
อันนี้ถ้า
ถ่ายทอดสดไม่ได้เจตต้องเป็นคนดูเราเราต้องเข้าเจตต้องเข้าของเรา
เดี๋ยวดู ต้องเป็น
เป็นของเจต
งั้นอันนั้นถ่ายไปก่อน
เราถ่ายไปเรื่อยๆ
เดี๋ยว
ถ่ายไปเรื่อยๆนี่เราถ่ายทอดสดอยู่นะ
ออกก่อน
ทดสอบอยู่นะครับทดสอบการถ่ายทอดสดอยู่ เสียงชัดไหมครับ ครับ
มาเว้ย
ครับ
มาเว้ยอันนั้นถ่ายไปก่อน
เราถ่ายไปเรื่อยๆสวัสดีครับ
ออก
มันจะช้าไปหน่อยหนึ่ง
นี่เราถ่ายทอดสดอยู่นะ
ครับทดสอบอยู่นะครับทดสอบการถ่ายทอดสด
จะดีเลยวันเวลามาเฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย
มันจะดีเลย์นิดนึง
มาเว้ย
โอเคไหม
โอเคเลย
โอเคไหม
แต่ว่าใช้ได้นะ
โอเคโอเคใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้นะ ครับก็วันนี้
แต่กล้องไม่ดีนะปกติต้องรอกว่านี้
กล้องใช้ไม่ได้เดี๋ยว มีโอกาสจะเปลี่ยนกล้อง
เป็น iPhone
ครับ ครับวันนี้ก็เรามาทดสอบเพจของเรานะครับ เพจคือจะร้องเพลงนะครับก็มี เพื่อนนะครับเพื่อนที่มาช่วยนะครับมาดูแลเลยดูแลในระบบให้นะน้าเดชโดยตรงเลยนะครับน้าเดชก็มาเปิดเพจใหม่นะครับเนี่ยเพื่อน นี่เพื่อนรักมากเลยนะเนี่ยสเบะแล้วเนี่ยเพื่อนรักมากเลยตั้งสมัยมัธยมนะก็เดี๋ยว เพื่อนที่อยู่ นครปฐมนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนมัธยมด้วยกันนะครับอันนี้เพื่อนซีเลยเพื่อนรักมากนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็คงเห็นกันเยอะๆอ่ะนะ เดี๋ยวดูหน้าคนหล่อคนหล่อยังไงก็หล่อตลอด
ครับสวัสดี
นะครับหวัดดีหน่อยได้หวัดดีหน่อย
โอเคสวัสดีทุกคน
หวัดดีทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวลบออกก็ได้
จะลบทำไมเดี๋ยวจะส่งไปเพจใหญ่แล้ว
ลบดิ เฮ้ยลบ
ลบแล้ว
พอ
พอนะครับ
เดี๋ยวจริง
ครับเอาเท่านี้ก่อนนะครับ